สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่น้องนีน่าเด้อค่ะสาวสุรินทร์พาเพลินค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าตอนนี้เป็นอ่า Christmas Eve เด้อค่ะก็เป็นเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งได้แล้วค่ะอ่าแม่น้องนีน่าหิวข้าวค่ะอ่ามื้อนี้เฮ็ดงานอ่าสิบเอ็ดชั่วโมงเด้อค่ะมื้อนี้เฮ็ดงานสิบเอ็ดชั่วโมงกลับมาบ้าน ฮีบไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็เผลอหลับไปบ่ได้กินข้าวแลงตื่นขึ้นมาอ่าตื่นขึ้นมาเกือบสี่ทุ่มค่ะ เกือบสี่ทุ่ม ก็เลย อยากกินอิหยังที่ อันเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยนึกถึงว่าอาเจ้าของอันก็เลยนึกได้ว่าเออมีปลาแซลมอนอยู่ในตู้แต่ว่าอ่า เครื่องปรุงเครื่องแต่งก็บ่ได้อัน ครบอิหยังดอกเด้อค่ะก็เฮ็ดตามที่เปิดในตู้เย็นพ้อแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็อันนี้มากินกันเด้อค่ะ หิวค่ะ หิวคักหิวแรงอยากกินค่ะ หิวแรงหลาย มาเด้อค่ะ มากินด้วยกัน โอ้ย อยากกินหลายค่ะ อืม หือ อืม แซ่บเด้อค่ะ ผักก็สิมีนี่ค่ะ ถั่วพู อันโหระพา ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็แตงกวามะระขี้นกค่ะ มื้อนี้ว่าสิไปซื้อผัก ไปบ่ทันค่ะ เลิกงานมาค่ำ เลิกงานมาก็เกือบอัน ฮอดบ้านเกือบสามทุ่มแล้วค่ะ หือ ฮอดบ้านเกือบสองทุ่มกว่าค่ะ อืม มาเด้อค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ยับตะกร้าผักออกก่อนค่ะ เป็นเครื่องๆค่ะ เวลากิน มาเด้อค่ะไผยังบ่ทันหลับบ่ทันนอนมากินด้วยกันเด้อค่ะ เอ่อยำปลาแซลมอนกับอันมะระขี้นกนี่เข้ากันอีหลีค่ะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ ปลาแซลมอนนี่ก็อันพ่อน้องนีน่าตกมาได้เด้อค่ะ อือหือ มาเด้อค่ะกินด้วยกันค่ะ ทำงานสิบเอ็ดชั่วโมง เมื่อยหลายค่ะมื้อนี้เมื่อยหลาย ออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ มาฮอดบ้านก็อัน สองทุ่มค่ะ เผ็ดหลายค่ะ เผ็ดแรง เฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อยส่ำสิได้เงินเขาแต่ละบาทเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินด้วยกัน ก็คือจั่งสิกินไปต่อไปบ่ไหวแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ กินผู้เดียวเนาะค่ะ คิดฮอดอ่าสาวหนองบัวเด้อนิดาเด้อ มากินด้วยกันเด้อนิดา คิดฮอดนิดา บ่ได้เจอกับนางโดนแล้วค่ะ จั่งใดก็อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องนีน่าแหน่เด้อค่ะ เป็นแรงกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ ค่ะจั่งใดก็พ้อกันใหม่เด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ